ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มาร่างกันเป็นคลิปนี้ด้วยครับผม ตอนนี้ก็อยู่ผม Miking Channel นะครับ แล้ววันนี้นะครับ เราก็จะมา เอ่อ สร้าง เอ่อ แบบ smelter นะฮะ auto smelter แบบที่เราสร้างใน village นั่นแหละ แต่ว่าอันนั้นผมไม่ได้ทำในคลิปนะ ก็สาเหตุที่ผมทำนะครับ ก็คือฟาร์มจากฟาร์ม guardian ที่เราทำเสร็จไปใน อี พี ที่แล้วนะ มัน เอ่อ มันมีปลาเยอะมากเลยนะ แล้วก็มี เอ่อ ink sac อะไรด้วยนะ ซึ่งก็ ก็ ก็ดีนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราเตรียมของกันก่อน เราต้องเอาไม้ทั้งหมดที่เรามีในบ้านนี้ออกมานะฮะ แล้วเราก็ craft อันนี้ให้หมดเลย คือเราต้องใช้ hopper แล้ว hopper ก็ต้องการเหล็ก เราเหล็ก เหล็กเรามีเยอะมากเลยจริงๆ อ่ะ ตรงนี้ก็มีเหล็ก ไม้เราต้องการไม้อีก อันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนสีแล้วนะ เพราะเรามี cocoa bean แล้วไง เอามา เอ่อ ครับ เอ่อ เอามาเท่าไหร่ดี เอามาเท่านี้แล้วกัน เก็บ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  แล้วก็ craft chest ให้หมด ต้องใช้กี่อันอะ ทำสักสามเครื่องแล้วกัน สามเครื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ่อ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อ่ะ เอาไม้สักยี่สิบสี่อันก่อนละกันนะ หมายถึงกล่อง chest chest มาสักยี่สิบสี่อันก่อนละกัน อันนี้แบบคร่าวๆนะ โอเค ปั๊บ โอเค คือมันนิดหน่อยช่าง อ่ะ เก็บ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  แล้วเราก็ต้องการเหล็ก เราก็ต้องการเหล็กเพิ่มนะฮะ อันนี้เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังก็ได้ อาจจะต้องใช้อีก เหล็กตรงนี้ขึ้นไปกล่องที่สามแล้วนะฮะ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หรือเปล่า เอามา น่าจะเพียงพอ เอ่อ hopper เก้าอัน เก็บไป โบ๊ะ แล้วผมจะสร้างตรงบริเวณนี้นะฮะ ขอเอาเตาเผาแป๊บนึง สามเตา ผมได้เก็บไว้ตรงนี้แล้ว อืม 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 เอาออกมา มี stone brick ไหม stone brick โอเค เหลือสามอันพอตรงเนี้ย เอาออกมาสามอัน เก็บเหมือนเดิมฮะ ไปสร้างกันดีกว่า เออเราเริ่มจากอันแรกก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เราจะทำแนวไหนดี เออ แนวนี้แล้วกัน หรือว่าจะทำแนว เออ ไม่รู้เลย อย่างนี้ก็ได้ อืม หรือว่าจะทำเรียงอย่างนี้เลย เออ เรียงก็ได้นะ เรียง เรียง อันแรกเลยแล้วกันนะ ตรงไหนดีวะ ตรงนี้แหละ เออ ไม่ต้องคิดเยอะ ตรงนี้ อ่ะ วางอย่างนี้ อันนี้จะเป็นตัวเก็บ ตัวเก็บไอเทมนะฮะ แบบเผาเสร็จแล้วก็จะเก็บตรงนี้ เออ ถ้าเราจะทำแบบเป็น เป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ เป็นที่ปิ้งอาหารก็ต้องใช้ smoker ใช่ไหมล่ะ เออ เออ ใช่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  เรามีไม้อยู่นี่หว่า ไม้อยู่ในตัว ใช้ไม้สิบสองอัน เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่ใช่สิบสอง หกพอ เพราะเรามีหกแล้ว เอาออกไป ไม่ใช่นี้เกิน เอ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก งงไปหมดละ โอเค smoker มาสามตัวปั๊บ อ่า ห้า เอานี่ออกมา มั่วไปหมด อะไรก็ไม่รู้ โอเคนะ แล้วเราก็วาง smoker ตรงนี้ โบ๊ะ โบ๊ะ เอา โบ๊ะ เฮ้อ เอาถูก โอเค แล้วก็ตรงนี้ใส่เชื้อเพลิง ข้างบนนี้ใส่พวกปลาที่เราต้องการปิ้งนะ อ่ะ แค่นี้ น่าสิบโล ถูกเหรอ มันดูแปลกๆ เดี๋ยวนะ ทำไมมันดูแปลกๆ น่าจะถูกแหละ น่าจะใช้ได้แหละมั้ง ไม่เป็นไรทำไว้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ มันไม่มีความกลาง เออ ไม่เป็นไร โอเค อ่ะ ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนกัน นะ ปั๊บ ปั๊บ โบ๊ะ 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 โอเค แล้วก็ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้ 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 ปั๊บ ปั๊บ ทำไมมันดูแปลก ผมไม่ได้สร้างผิดแน่นอน เฮ้ย ทำไมมันดูแปลกๆวะ เดี๋ยวไปดูที่วิลเลจก่อน โอ้โห ผมว่ามันถูกแล้วแหละ เออ ไม่ต้องไปดูหรอก ทดสอบเลย แล้วเราเอาสิ่งที่ต้องการจะเผาแบบ เอ่อ สิ่งที่ต้องการจะเผามีอะไรบ้างดี เผาอะไรเดียว ไม่มีอะไรให้เผาเลย อ่ะ มันไม่มีอะไรให้เผางั้น เดี๋ยวไปเอาปลาจริงมาเลยละกันนะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา เข้าโซนฮะไป ว้าว โอ้โห เอามา ปั๊บ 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 เฮ้ย อะไรนะ เราควรจะเอาจากกล่องบนไม่ใช่จากกล่องล่าง โอ้โห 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 เออ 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 มีอีกไหม มีอีกไหม เอามา เอามา มา มา เฮ้ย มันน่าจะคาอยู่ใน hopper ตรงนั้นเยอะเลยนะ เออ เดี๋ยวรอให้มันหมดก่อนละกัน อันนี้ไม่มี เอาปลามา เฮ้ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้นะ มันเริ่มเยอะเกินไปละ เฮ้ย มันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เราใส่ตรงไหนได้บ้าง เอ่อ น่าจะใส่อันนี้ได้ ใส่ปลาเข้าไปก่อน อันนี้เอาออกมา ใส่ปลาเข้าไป โอ้โห ติดบันได อ่ะ ใส่ปลาเข้าไป แบก แบกไปให้หมด ปลาครบยังโอเค ปลาเอามาเอามามามา ปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บตรงนี้ โบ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  โหอย่างเยอะอะ โอ้โหเต็มเต็มเต็มไม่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  เอ่อสีส้มสีส้มมา อืม อืม เอ่อ อ่าไม้ไม้ไม้เก็บในกล่องไม้ อืมเข้าไปเต็ม เอ่อกล่อง enchant กล่อง enchant กล่องของ enchant เก็บปลาในกล่อง enchant สุดยอด ยังมีอีกยังมีอีก โอ้โห อ่ะอันนี้อันนี้ อ่ะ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  อืม มันก็อาจจะยังมีค้างคาอยู่ในนี้บ้างก็ช่างมันนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ใส่เข้าไป อืม อ่ะเก็บไว้ในตัว ปั๊บ ปั๊บไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราถ้าเราจะใช้ค่อยใช้นะ โอ้โหปลาเยอะเหลือเกิน ก็ อุ้ย ก็ดีนะดีมากเลยโอเคฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลา ดีนิ้วอะเอ้ยไม่ใช่ดีนิ้วเออเข้าบอโซนะกลับบ้านนะไปวู้ กลับมาถึงแล้วโอ้โห เรากล่องที่มีปลาทั้งหมดออกมา อ่ะ อ่ะอันนี้มีอันนี้มี อันนี้ไม่มี อันนี้ต้องมี โอเคปั๊บปั๊บ อืมอืมอืม ปั๊บอ่ะเอาอันนี้มีน้อยอันนี้มีเยอะแล้วก็จะจัดสรรปันส่วนอันนี้ไม่มีเหรอ ให้มันได้สามอันเท่าๆกัน เออ ยังไงดี อ่ะใส่ไปก่อนอันแรก แล้วก็ออกมา ปั๊บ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  เดี๋ยวน่าจะเยอะเกิน เออแล้วก็ อันที่สองเอาออกมา ใส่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 โอเค อันที่สาม อืมอืมเอาออกมาก่อนเอาออกมา แล้วก็ ใส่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  มันก็ไม่ได้เท่ากันเป๊ะหรอกแต่มันก็ น่าจะเท่าเท่ากันแหละ เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บสีส้มยังไม่ต้องเก็บเพราะว่าลาวา เราจะใช้ลาวานั่นเอง แล้วเราก็จะคราฟถังเพิ่ม มันจะใส่เข้าไป เอ่อสามหนึ่งสองอ่าใส่เข้าไปหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ไอ้ตรงนี้ขาเพิ่มแป๊บ เฮ้ย เราจะมีปลากินแล้ว หนึ่งสองสามสี่ โอเค ลาวาใกล้ๆมีเต็มเลย ตรงนี้ตรงนี้ อ่าฮะ หนึ่งสองสามสี่เอ้ย ปักท็อตทำว่าอะไรล่ะ เก็บมา โอ้โหอะ หนึ่งสองสามสี่ โอ้ สุดยอด เฮ้ย ได้ปลาแล้ว ได้ปลาแล้ว โอ้ โอ้โห แล้วมันเป็น smoker ด้วยอ่ะ เออ มันไม่ใช่ furnace ปกติไง มันก็อย่างนี้แหละ เก็บเข้าไปฮะ เก็บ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  เก็บ เอามา เก็บเลยเข้าไปละ โอเค ก็ อันนี้เดี๋ยวไปเคลียร์ของก่อน ผมไปขุดเหมืองมา ผมไปเจอ Abandoned Mine มานะฮะ เอาออกมา เก็บไว้ไหนดี อ่ะ ตรงนี้ เอาออกมาให้หมดเลย ไม่สนใจแล้วว่าจะเป็นอะไร เก็บไปให้หมด เก็บของยังไงให้ไม่เป็นระเบียบ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค อ่ะ ทอด แล้วก็ แอปเปิลทอง แล้วก็ปลา เก็บไป แล้วก็มีสีไหนต้องเคลียร์อีกไหม แล้วเราจะวางทำไม วางสองอันติดกัน สีเหลืองนี่น่าจะต้องเคลียร์ โอ้ อ่ะ แล้วเราลืมสีเหลืองไปได้อย่างไร เราลืมสีเหลืองไปได้อย่างไรนี่ เอามา จะแบ่งสามยังไงดี เฟลลอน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  เออเออเออ นับก่อนว่ามีกี่อันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ โอ้ แบ่งสามไม่ได้ งั้นอันนี้เอาไปห้า อ่ะ สี่พอ อันนี้ไป สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย ใช่เหรอ แป๊บนึงนะ มีสิบห้า มีสิบสี่ อ๋อ เอาไปอีกหนึ่ง ไม่ดีกว่า ให้อันนี้เลย อีกหนึ่ง สาม สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็อันนี้ โอเค เฮ้ย ดีจริงๆ เออ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ของบ้างแล้วกัน อืม แปะ shulker อะ เพราะว่าตอนนี้เก็บ เก็บไปเรื่อยละ เริ่มเก็บไปเรื่อยละ อ่ะ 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 redstone นี่เราไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลย เราจะ น่า เดี๋ยวก็ได้ใช้เองแหละ เอ่อ เราเอาออกมา อันนี้เอาไว้เตรียมของนะ เอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวก็คงได้ใช้แหละ ว่านะ ว่าเดี๋ยวเราต้องไปสร้างฟาร์มอื่น เอ่อ เก็บไป เก็บไป อันนี้เอาไป โอ้ ไม่สนใจ ไม่มีใครสนใจหรอก อ่ะ อันนี้ diamond อุปกรณ์ diamond ก็ ก็ไม่เอานะฮะ ก็เก็บไว้ที่อื่น เก็บไว้ที่อื่น เก็บไว้ที่ไหนอ่ะ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน เราไม่สนใจมันละกัน diamond นะ เพราะเรามีอันนี้แล้วไง diamond มัน อ่ะ สอง งั้นสองอันนี้นะ เอาไว้เก็บของทำฟาร์มแล้วกัน อันนี้ด้วย เออ เออ เราน่าจะต้องทำฟาร์ม creeper ซึ่งมันก็มีหลายอย่างที่ไม่จำเป็นนะ หลายอย่างจริงๆด้วย อันนี้ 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 ไม่จำเป็น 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 ไม่ ไม่ พวกนี้จำเป็นอะ ถังน้ำ ไม่ ไม่ โอเค แล้วก็ redstone ไปมัน อันนี้ก็ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนี่ยพวกนั้น เออ ไม่เป็นไรหรอก เอาไปก่อน อันนี้ก็จำเป็นฮะ อันนี้ก็จำเป็นละมั้ง จำเป็นหรือเปล่าวะ อ่ะ จำเป็นก็แหละ เก็บ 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 เก็บมา แค่สาม shulker box ก็พอแล้วแหละ สำหรับการสร้างฟาร์มหนึ่งอ่ะ อันนี้ออกมา แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว หรือเปล่า อันนี้เก็บไป เอ้า อันนี้อะไรนะ อ๋อ ลืมเก็บ โอเค อันนี้ไปด้วยแล้วกัน เผื่อ ก็ เอ่อ auto smelter ของเราก็ใช้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น เออ เพราะฉะนั้นฮะ เดี๋ยวผมขอไปกินข้าวก่อนละกัน คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละ เพราะว่ามันใช้ได้นะ แล้วฟาร์มเราก็ใช้ได้ ผมไม่คิดว่ารวมๆแล้วมันจะได้เยอะขนาดนี้ อันนี้คือมันเยอะมากอะ เยอะแบบเยอะมากๆ แล้วทำไมอันนี้มันขอแบ่งหน่อย แบ่งไปให้ แบ่งไปให้สอง สองอันนี้ด้วย มันเยอะเกิน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วย แล้วก็อยากทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้